สัปดาห์นี้มาคุยกันถึงเรื่องราวของรถยนต์คันนี้ครับ The New X5 xDrive 50e M Sport ติดตามมาชมครับ เป็นรถที่ขับเดินทางเนี่ยผมว่าดีมาก ขับแล้วไม่เมื่อยล้า ไม่สะบัดสะบิ้ง ไม่ดิ้นจนกระทั่งคนขับก็เหนื่อยคนนั่งก็เมารถ เป็นรถที่ออกแบบมาได้โปร่งโล่งตาดีครับ เรื่องของกระจังหน้าที่เรียกกันว่าไตคู่ อันนี้ก็เป็น BMW Kidney Iconic Grille ไตเดี๋ยวนี้ลูกใหญ่ขึ้นมาไตคู่ใหญ่ เพื่อระบายความร้อนในห้องเครื่องได้ดี วันนี้ผมกำลังนั่งอยู่หลังพวงมาลัยของรถยนต์ BMW ครับ เป็น BMW The New X5 xDrive 50e M Sport นะครับแหมชื่อยาวๆแบบนี้แน่นอนล่ะ X5 หมายถึงรถแบบ SAV ของ BMW คือ Sport Activity Vehicle นะครับ ตัวเครื่องยนต์นะเป็นเบนซิน 6 สูบ Twin Power Turbo ส่วนมอเตอร์นะครับ มอเตอร์นั้นเป็นขนาด 197 แรงม้าในหน่วย PS นะครับ ความจุของแบตเตอรี่ก็ 29.5 กิโลวัตต์ชั่วโมง ถ้ารวมทั้งเรื่องของมอเตอร์ไฟฟ้ารวมทั้งเครื่องยนต์เบนซิน ไม่ใช่รวมแบบจับมาบวกนะครับ รวมแบบวัดกันจริงๆ ก็ได้ 489 แรงม้า แล้วก็ 700 นิวตันเมตร อัตราเร่งใช้ได้ทีเดียว ผมขับในเมืองพอรถว่างกดปื๊ดจากความเร็วระดับ 80-120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยผมไม่ได้จับเวลาแต่ต้องบอกว่าใช้เวลาอึดใจเดียว ขับมาเพลินๆ 80 90 พอถึงเวลาต้องการเร่งแซงเนี่ยกดพรวดไปเลยครับทันที แล้วก็ไปแบบนิ่มๆ ไม่ได้ไปแบบกระโชกโฮกฮากให้คนนั่งรู้สึกเมารถหรืออย่างไรนะครับ ไปแบบสบายๆ เป็นรถที่ขับเดินทางเนี่ยผมว่าดีมาก ขับแล้วไม่เมื่อยล้า ไม่สะบัดสะบิ้ง ไม่ดิ้นจนกระทั่งคนขับก็เหนื่อยคนนั่งก็เมารถ เป็นรถที่ออกแบบมาได้โปร่งโล่งตาดีครับ ถือว่าเป็นรถขนาดใหญ่อีกคันหนึ่งที่ใช้งานได้อเนกประสงค์สมชื่อแล้วครับ Sport Activity Vehicle ที่ BM เขากำหนดเอาไว้ หรือในตลาดทั่วไปก็เรียกกันว่า Sport Utility Vehicle เป็นรถอเนกประสงค์ขับเคลื่อน 4 ล้อสำหรับใช้งานได้ทั่วไปไม่ว่าจะเป็นบนถนนหลวงทางราบเรียบ หรือจะลงทางลูกรังทางดินทางโคลนรถพวกนี้ถ้าไม่เสียดายรถต้องใช้คำว่าถ้าไม่เสียดายรถรับมืออยู่หมดครับ ที่ต้องบอกอย่างนี้เพราะบางคนบอกแหมรถแพงๆ ตั้ง 5 ล้านอยู่ๆจะไปให้ลุยลูกรังพอได้ยินเสียงลูกรังดีดโดนตัวถังดังโป้งเป้งเข้าหน่อยน้ำตาจะไหล เพราะนั้นต้องใช้คำว่าถ้าไม่เสียดาย ถือว่ารับมือได้กับทุกสภาพถนนเท่าที่รถยนต์ทั่วไปวิ่งกันละครับ เป็นรถที่ขับได้สนุก แล้วก็นั่งสบายคันหนึ่งครับ รถยนต์ New X5 xDrive 50e คันนี้นะครับ จะเห็นได้ว่ามองด้านหน้าปุ๊บแน่นอนละ BMW เนี่ยจำง่ายครับ เรื่องของกระจังหน้าที่เรียกกันว่าไตคู่ อันนี้ก็เป็น BMW Kidney Iconic Grille ไตเดี๋ยวนี้ลูกใหญ่ขึ้นมาไตคู่ใหญ่ เพื่อระบายความร้อนในห้องเครื่องได้ดี ตัวนี้เป็น M Sport นะครับ เพราะฉะนั้นก็มีเรื่องของอุปกรณ์เกี่ยวกับ Aerodynamic เป็น M Aerodynamics ติดตั้งมาเป็นอุปกรณ์มาตรฐานเรียบร้อย แล้วก็ดูจากรูปโฉมโนมพรรณครับ BMW นั้นจริง ๆ แล้วจะว่าไปแล้วเนี่ยเรื่องของการออกแบบตัวถังต่างๆ เขาเปลี่ยนแปลงไม่มากครับ แล้วก็ตัวนี้ยังเป็นตัวที่ผมชอบอยู่อย่าง คือระยะหลังๆเนี่ยรถประเภท SUV ที่ BM เขาเรียกว่า SAV เนี่ยนะครับ มักจะทำกันเป็นแบบท้ายคูเป้ท้ายลาด มันขัดอกขัดใจผมเหลือเกิน แต่ว่าตัวนี้ยังเป็น SUV หรือว่า SAV แบบ BMW ที่ยังเป็นท้ายตัดอยู่ มันยังให้ความรู้สึกเป็น SUV แท้ๆดุดัน พอเป็น SUV หรือว่า SAV แบบเนี้ยผมก็ไม่เข้าใจแนวคิดของวิศวกรทำไมยังไปห่วงเรื่อง Aerodynamic มากกว่าพื้นที่ใช้สอยก็ไม่ทราบได้นะครับ เพราะฉะนั้นมันยังเป็นรูปทรงที่โดยส่วนตัวผมถูกใจไฟหน้าเปิดเข้ามานะครับ แล้วก็จะเห็นได้ว่านอกจากไตคู่ขนาดใหญ่แล้วเส้นสายเปิดขึ้นมาเนี่ยด้านบนก็มีซันรูฟนะครับกว้างขวางดูแล้วมันเหมือนกับเจอเพื่อนที่คุ้นเคย ตัวนี้ New X5 xDrive 50e M Sport ตัวนี้เนี่ยราคาขายรวม BSI แล้วเขาตั้งไว้ 5,439,000 บาท ใครที่สนใจอะไรอย่างไรเนี่ยก็ลองดู ตัวนี้ถ้าจะเรียกกันแบบภาษาตลาดบอกเป็น Plug-in Hybrid ด้วยนะครับ วิ่งด้วยระบบไฟฟ้าเนี่ยตามระบบการวัดแบบ NEDC เนี่ยไฟฟ้าอย่างเดียวเนี่ยวิ่งได้ 113 กิโลเมตร ก็ถือว่าไกลทีเดียว ถ้าใช้งานในเมืองทุกๆวันเนี่ยแทบจะเป็นรถไฟฟ้าไม่ต้องเติมน้ำมันเลย ส่วนใครที่ยังชอบเรื่องของดีเซลนะครับ ก็ยังมีให้เลือกอยู่เหมือนเดิม ลองดูครับชอบอย่างไหนเลือกอย่างนั้นเลือกกันเอาเองครับ เรื่องของ BMW New X5 xDrive 50e M Sport ครับ